เมืองหลวงคือแคนบาราแต่เมืองที่ใหญ่สุดคือซิดนีย์ครับ เรียกว่า ดีแลนนี่เคยใช้ชื่อว่าดีแลนดาบรันสารคามมาก่อนนะครับโอ้มาถึงก็เปิดเกมกันเลยทีเดียวนะอ่ะมุมน้ำเงินครับจูนเวทภิญโญมวยไทยครับมาจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสครับเมืองหลวงคือปารีสฝรั่งเศสมีคำขวัญประเทศนะครับ Liberty Equality Fraternity แปลว่าเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพครับผม
โอ้โห นี่ทางด้านจูนเวทภิญโญมวยไทยนี่ พี่ชายของเขาจะชกในคู่เอกด้วยนะคะ โทมัสเวทภิญโญมวยไทยค่ะ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ โอ้โห
แหมครับ สวัสดีคุณเอกไมค์ก็นาทีมงานงูสิงนะครับแหมแฟนมาแท้ครับสวัสดีคุณประภาวินนะครับในช่องทางของ YouTube สวัสดีคุณจานเพียงฟ้านะครับในช่องทางของ Facebook คุณเดชาด้วยนะครับมาดูกันต่อบนเวทีครับเดินเข้าหาเดินตามติดเลยครับยับซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายครับโอ้แล้วเกี่ยวไว้
โอ้โห
แยกออกมา
ทางด้านของดีแลนนี่ โอ้โห มาถึงก็ เริ่มด้วยแข้งอย่าง
เดินเข้าหาซ้ายครับทางด้านของจูนขวาครับจูน ซ้ายตัดล่างครับจูนเข้ามาครับขวาลำตัวครับผมดีแลนเดินเข้าหายับขวายับขวาซ้ายเตะพับในครับผมดีแลน
โอ้โห แข้งซ้ายของดีแลนนี่ทำงานดีจริงๆค่ะ อ้าว ส่วนทางด้านจูนก็พยายามเตะพับในไปนะคะ โอ้โห เตะซ้ายไปอีกแล้วค่ะดีแลน นี่ค่ะ ทางด้านของดีแลนนี่ กาดขวานะคะ ทางด้านของจูนนี่กาดซ้าย
มาครับเดินเข้าหาครับโอ้เตะลำตัวมาครับจูนครับลำตัวด้านขวาครับซ้ายครับจูนยับซ้ายครับจูนหมัดขวาลำตัวครับดีแลนครับซ้ายมาครับซ้ายครับดีแลนดีแลนเข้าหาฮุกขวาแต่ไม่โดนครับวืดไปหน่อยครับยังครับจูนครับฮุกซ้ายลำตัวจูนเตะขาพับในครับจูนมาครับโอ้ดีแลนดีแลนเหมือนจะช้าลงครับจูนครับจูนเข้ามาครับเอาละครับแลกกันไปแลกกันมาครับผมจังหวะนี้ครับช่วงปลายของยกที่หนึ่งเดินเข้าหาครับขวาตรงไปครับทางด้านของดีแลนครับซ้ายขวาครับจูน วัดแข้งขวาลำตัวครับจูนซ้ายเตะล่างครับจูนถีบมาก่อนครับผมดีแลนยังไงครับดีแลนดีแลนแข้งขวาลำตัวครับดีแลนเหยียบซ้ายครับจูนดีแลนเดินเข้าหาซ้ายตัดล่างครับผมดีแลนอ้าวหมดยกพักก่อนสักครู่
เอ็นโน
เอาแข้งซ้ายลำตัวครับดีแลน ทางด้านของจูนพยายามจะเข้ามา ขวาครับผมดีแลน หมัดซ้ายขวาโอ้เจอหมัดคืนไปเหมือนกันเอาแลกหมัดแลกแข้งเอาแข้งมาหมัด 1-2 จากจูนซ้ายลำตัวจากจูนดีแลนซ้ายมาผมจังหวะนี้
โอ้โห โอ้โห โดนหมัดไปหน้าหงายเลยค่ะ ทางด้านจูน โอ้โห อ่ะ กรรมการแยกค่ะ อาจารย์ใจจากราชัยนุรักษ์
เดินเข้าหาผมจังหวะนี้ครับแหมแข้งแรกแข้งครับทางด้านของทั้งจูนทั้งดีแลนฮะดีแลนสืบเท้าเข้ามาดีแลนแตะก้นไปทีนึงครับดีแลนซ้ายมาครับจูนยังไงดี
ออกมาได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โหขวาวืดไปก็โดนดีแลนลงโทษโอ้โหนี่ค่ะหมัดของเอ้าเสียหลักล้มลงไปค่ะทางด้านจูน
อย่างครับพิงเชือกครับพิงเชือกเชือกช่วยอยู่ไม่เป็นไรเข้ามาครับแหมเตะตามจะซัดขวาขึ้นมาครับจูนครับเอาซ้ายเอาเจอเข่าไปยังไงดีเตะล่างมาก่อนครับดีแลนโอ้แข้งแรกแข้งหมัดลำตัวครับทางด้านของดีแลนหมัดลำตัวครับจูนดีแลนเข้ามาโอ้ยซ้ายสูงการจะก้านคอเอายิงมาซ้ายครับทางด้านของดีแลนยังไงดีเอาเตะตัดล่างมาครับจูนมาครับ ยังไงดีครับเอาเตะมาเขาก่อนจูนเอาเจอซ้ายสูงจากดีแลน จังหวะนี้แย็บแล้วตามด้วยเตะล่างครับผมดีแลน เข้ามาครับนี่จับตีเข่าครับดีแลนตีเข่าครับดีแลนจูนว่ายังไงจูนไม่ถนัดจูนไม่ออกกรรมการเข้าไปแยก เอาเดินเข้าหา ครับดีแลนขวามาครับจูนขวาตัดล่างครับจูนยับซ้ายครับจูนเอาพักก่อนสักครู่ จูนซ้ายล่างมาดีแลนเอามาหมัดแรกแข้ง จังหวะนี้ดีแลนเดินเข้าหาเอาซ้ายล่างไปก่อนครับจูนครับโอ้ยซ้ายลำตัวมาครับดีแลนซ้ายเตะพับในครับดีแลนซ้ายลำตัวครับดีแลนหมัด1-2ครับจูนเอาฟันยางร่วงครับ
เอา อ่ะล้างฟันยางก่อนนะคะ ทำความสะอาดฟันยางก่อนค่ะ นี่ค่ะ ผู้ชมในสนามนี่ตอนนี้ก็นั่งไหลชนไหลกันแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เสริมเก้าอี้พิเศษค่ะ เต็มแน่นพอดีนะคะยังไม่ล้นค่ะ โอ้โห แข้งซ้ายไปค่ะทางด้านดีแลนเข้าชายโครงเลยค่ะอ่ะ
เรียกว่ากำลังเริ่มเร่งเครื่องนะดีแลนครับเอาจูนก็เร่งเครื่องเหมือนกันนะเอามาครับเอาศอกไปครับทางของจูนวืดไปนิดหนึ่งดีแลนหนึ่งเข้าหาดีแลนถีบขวาดีแลนเข้ามาหมัด1-2โอ้ยเจอหมัดขวาจากจูนดีแลนซ้ายครับดีแลนแข้งซ้ายจูนแข้งขวาคืนจูนขวาตะล่างเจอซ้ายขวาแหม เอามาครับหมัดแรกหมัดรัวหมัดกันเข้าใส่ความร้อยก็เลยจะมาร้อยนัดครับร้อยนัด
โอ้โห นี่ค่ะเนื้อตัวดูดีทั้งคู่นะคะดูมัดกล้ามเนื้อทั้งคู่ค่ะชัดเจนค่ะ นี่ค่ะแผ่นหลังของจูนแล้วดูกล้ามไหล่ของดีแลน โอ้แข้งซ้ายสูงไปอีกแล้วค่ะสำหรับดีแลนอ่ะศอกค่ะแต่ไม่ถึงอ่ะหมัดแย็บขวาไปโดนเต็มๆนะคะเมื่อกี้ทางด้านจูน
เอาเข้ามาโอ้ศอกขวาครับจูนได้1ศอกดีแลนเดินเข้าหาดีแลนหมัดขวาลำตัวจูนซ้ายขึ้นมา1-2จูนเจอหมัดขวาจากดีแลน1-2จูน ซ้ายจากดีแลนซ้ายดีแลนโอ้ยเข้าก้านคอโอ้มีอาการพือโชครับจูนออกอาการพือโชดีแลนเดินเข้าหา ดีแลนเข้าไปแข้งซ้ายสูงเป็นยังไงครับทางของจูนเริ่มจะเพลียงจูนเริ่มจะเพลียงเสียแล้วดีแลนเดินเข้าหาจูนเริ่มมีอาการมึนเมาจูนมีอาการผือโชจูนพยายามจะโต้กลับดีแลนเข้าไปศอกขวาดีแลนจับตีเข่าดีแลนจับตีเข่าสูงดีแลนตีเข่าจูนพยายามจะเอาตัวรอดโอ้ยจังหวะนี้
โอ้โหจูนฟื้นหรือยังคะโอ้โหได้เลือดที่ดั้งแล้วค่ะสันดั้งจูนมีเลือดออกแล้วค่ะจูนยังนิ่งอยู่ยังดูมึนๆอยู่มีตอบโต้บ้างนิดหน่อยแต่ดูวืดไปวืดมาค่ะดีแลนจะปิดเกมได้ไหม
มาดีแลน ดีแลนเข้าหาดีแลนเจอศอกซ้ายดีแลนเข้าซ้ายใส่จูนจะเข้ามาดีแลนศอกขวางไว้ จูนเข้ามาเตะขาดีแลนผลักออกดีแลนเตะหัวซ้ายดีแลนเข้ามาหมัด 1-2 ดีแลนหมัดขวาดีแลนศอกขวาจูนยังได้อยู่จูนยังทนอยู่ดีแลนถีบดีแลนเข้ามาหมัดซ้ายจูนยังทนอยู่ยังไงดีดีแลนเข้ามาเตะซ้ายดีแลนขวาโอ้จูน แหมเหมือนจมูกจะหักหรือเปล่าครับขวาครับโอ้ยดังหักครับทางด้านของจูนดังหักศอกซ้ายแต่ไม่ถึงดีครับดีแลนจังหวะนี้เอายับขวาไปก่อน 1-2 ครับดีแลนจูนยังไงซ้ายครับดีแลนจูนยังไงเอา ยังไงดีเข้าไปแล้วก็เอาหมดยกเสียก่อน ดีแลนเล็งครับตอนนี้ดีแลนเล็งที่จุดอ่อนของจูนครับซ้ายเอาขวาคืนจากจูน
โอ้โหหมัดของจูนก็ทำทางด้านดีแลนน้ำกระเด็นเช่นเดียวกันค่ะหน้าสะบัดไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห พยายามโอ้เตะตัดขาอีกแล้วค่ะจูนเตะพับในอีกแล้วอ้าว ดีแลนก็เล็งอยู่
มาครับ มาครับถีบไปก่อนครับผมดีแลนดีแลนเข้ามาครับดีแลนศอกซ้ายครับดีแลนดีแลนหมัดหนึ่งดีแลนศอกซ้ายแต่ไม่โดนดีดีแลนถอยออกมาดีแลนแข้งโจนโต้กลับมันครับโจนครับดีแลนซ้ายลำตัวครับ แหมจูนต้องหายใจทางปากครับตอนนี้เพราะว่าจมูกมีปัญหาครับเอาซ้ายลำตัวครับแหมเข้ามาครับยังไงครับตอนนี้จูนเดินถอยเหมือนจูนจะช้าลงครับเหมือนจูนจะมีอาการพลือโชยังไงได้ออกแข้งซ้ายลำตัวครับผมดีแลนจูนพยายามจะโต้ขึ้นมาแข้งซ้ายลำตัวครับดีแลนจูนยังไงครับจูนเริ่มยังผือโชครับจูนยังผือโช
โอ้โหจูนไม่ได้โต้เลยนะคะช่วงนี้จูนเป็นฝ่ายรับค่ะหมัดซ้ายไปก็วืดค่ะทางด้านจูนโอ้โหดีแลนมาเป็นชุดค่ะ หมัดเท้าเข่าศอกเลยค่ะ
มาครับ เอาละครับยังไงครับจูนยังประคองตัวได้ครับโอ้จูนเริ่มโซซัสโซเซแข้งซ้ายครับดีแลนจูนยังถือโชอยู่มัด 1-2 ครับดีแลนจูนเริ่มมึนโอ้จูนมีอาการถือโชมัด 1 2 3 4 5 เริ่มโซซัสโซเซ 1 2 3 ตามด้วยศอกศอกกลับไม่โดนดีจูนยังเถินโดนอยู่จูนยังทนอยู่จูนสมหน้าไปมาซ้ายขวาลำตัวกับดีแลนซ้ายลำตัวดีแลนมากรรมการเข้าไปนับครับผมจังหวะนี้
เอาละค่ะนี่ค่ะกรรมการนับอยู่ค่ะว่ายังไงคะ จูนอยากสู้ต่อค่ะไป
จูนยังโซซาโซเซอยู่จูนโตมามัด1-2ตามด้วยเข่าซ้ายครับดีแลนด์มัดขวาซ้ายลำตัวครับดีแลนด์เอาแข้งขวาโอ้จูนลงไปกองตั้งคุมครับกรรมการยุติการชก
โอ้ย สู้จนสุดใจจริงๆค่ะทางด้านจูนโอ้โหเรียกเสียงปรบมือแฟนมวยได้ทั้งสนามเลยค่ะ โอ้โหนี่ค่ะทางด้านดีแลนก็เข้าไปกราบขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพนะคะ คู่ต่อสู้ของเขาค่ะ
And the winner is Red Corner.